นี่จะไปไหนครับ
ป๊าป๊า
โอเค โอเค ไปเลย let's go
งั้นรอพี่ด้วย
ตอน
งั้นให้เงียบไม่เงียบอ่ะเอ้ย
ตอนนี้เด็กสองคนจะมาทำอะไรครับ
ป๊าป๊า
จะมาจัดของช่วยปะป๊าเหรอ ตอนนี้ของมาเยอะเลย แต่ว่ายังไม่ได้จัดนะครับผม อ่า ตอนนี้ โอ้โห เด็กสองคนจะมาช่วยป้าป๋าเหรอครับ
ป๊าป๊า
ป้าป๋าป้าป๋าทำอะไรอยู่ ป้าป๋าจัดของเหรอ โอ้ยใครจะช่วยป้าป๋าเนี่ย
อาบุญ
โอ้โห
อาบุญ
โอ้โห ไม่ได้มาช่วยป้าป๋าจัดเลย
มาจัดมากวนบุตร
มากินช่วยป้าป๋านะเนี่ย ทั้งสองคนเลย ป้าป๋าลูกเปิดแล้ว ดูดิ เปิดกินเองอีกต่างหาก อร่อยไหม
หมา
อร่อยไหมครับ หาอะไรอยู่ หาอะไรอยู่
หมา
ฝาเหรอ
ป๊า
จ่ายตังค์ยัง จ่ายตังค์มาเลยซื้อแล้วอ่ะ
เงิน สอง
จ่ายตังค์ป้าป๋ามาเลย
สองบาทใครมาเนี่ยสองบาท
เอาไปไว้ที่ เอาไปที่เคาน์เตอร์เลยลูกไป
กินแล้วไว้ที่เดิม
มาออกมาได้แล้วครับลูก ออกมาได้แล้ว
กินแล้วไว้ที่เดิม
อ่ะหยิบมาด้วยสิลูก เราซื้อแล้ว เราซื้อแล้วต้องหยิบมาด้วย
สองบาทเราไม่มีนะ
โอ้โห มีการหยิบอันใหม่อีกต่างหาก
ไป เอาไปเลย
ป่ะถอยมาเร็ว ถอยมาเร็ว มา มา ถอยมา จ่ายตังค์ด้วยมา มา ไหนตังค์อยู่ไหนตังค์อะ ตังค์อยู่ไหน ตังค์อยู่ไหน เอาตังค์ไปจ่ายพ่อค้าด้วยปะ ไหนตังค์อยู่ไหนตังค์อะ ไหนขอตังค์หน่อย จ่ายตังค์ก่อน จะไปกินที่ไหนอะ กินที่ไหนอะ ไปกินในบ้านเหรอ โอ้โห ของเล่นเด็กน้อยนี่เต็มเลย รกบ้านเลยดูสิ พี่ดีเจก็เอามาเล่นดูสิ ลิงกังสอง